สวัสดีครับผม สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้บ่าวตาสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งคีย์บอร์ดในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็น YAMAHA PSR รุ่น อี สี่ ห้า สาม เครื่องงามๆครับตัวนี้ พร้อมซาวบรรเลงให้พี่น้องนะครับ พร้อม MIDI คาราโอเกะนะครับ แถมไปให้นะครับ เดี๋ยวจิพาพี่น้องมาเบิ่งว่า MIDI คาราโอเกะคืออีหยังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นซาวที่เฮาลงให้นะครับ เป็นซาวบรรเลงทางภาคอีสานบ้านเฮาสามารถเอาไปเปิดใส่ต่อเครื่องขยายเสียงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเล่นตามก็ได้นะครับ เสียงดีครับตัวนี้ YAMAHA PSR รุ่น อี สี่ ห้า สาม เดี๋ยวบาตาจะเปิดจังหวะ เปิดเสียงหรือเสียงแต่งเสียงจังหวะที่บาตาได้เฮ็ดไว้แล้วลงไว้ในเครื่องให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เครื่องนี้บาตาแปะภาษาไทยใต้ปุ่มกดให้พี่น้องเรียบร้อยแล้ว หรือว่าพี่น้องบ่มักก็สามารถดึงออกได้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะเครื่องโดยรวมประมาณนี้ครับ ด้านหลังเครื่องนะครับก็จะมีช่องเสียบนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เข้า ยู เอส บี หรือแฟลชได้ แล้วก็ต่อเข้าหูน้อยๆนี่สามารถเชื่อมเข้ากับโทรศัพท์เราได้ แล้วก็เป็นรูเข้าเครื่องเสียงหรือหูฟัง แล้วก็เป็นทัชเซตทัชซัทเทสนะครับตัวนี้ ภาพมุมสูงพี่น้อง อ่า ภาพโดยรวมมุมสูง ริมยังขาวงามครับ ริมขาวจั๊วนะครับ body ซูมไปตรง body นะครับ เบิ่งความคมชัดของตัวหนังสือ ยังชัดเจน เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นตรงปุ่มกดเฮาได้แปะภาษาไทยให้พี่น้อง เพื่อเอาไปใส่งานง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มื้อนี้บ่าวตาใส่ซาวใส่ในเครื่องคีย์บอร์ดจะได้บ่เป็นการเงียบเหงา พี่น้องก็จะได้ฟังไปเพลินๆนำกันนะครับตัวนี้ เห็นบ่เห็นปุ่มภาษา เห็นภาษาไทยบ่เฮาเขียนแปะไว้ให้พี่น้องใส่งานง่ายๆบ่มักก็แกะออกได้ครับ ตัวนี้มีความพิเศษครับ มีตัว pitch bend ตัวโยกเสียง ให้ไปพร้อม บัดที่นี่บ่าวตาสิพาพี่น้อง มาเบิ่งจังหวะนะครับ ที่เฮาลงไว้พร้อมเสียงที่เฮาเฮ็ดไว้เลยนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับ ปิดจังหวะซาวก่อน ปิดจังหวะซาวให้มากดที่คำว่า หยุดเล่นจังหวะหมองนี้ครับ หยุดไปปั๊บอ่าห้องคือเปิดเล่นจังหวะกับอยู่หมองนี้ปุ่มเดียวกันนะครับเอามากดที่คำว่าจังหวะครับนี่บ่าวตาเขียนว่าจังหวะอยู่ กดที่จังหวะปุ๊บมาที่นี่อ่ะเช็คริมพี่น้องนี่ฟังก่อนก็ได้ เช็คริมให้ก่อนว่าติดทุกริมบ่อ่าเอาไม้เริ่มต้นไม้เลย ปิดเครื่องก่อนอ่าปิดเครื่องหมุนถวนอ่าหมุนหมุนเข็มทวนนาฬิกา แล้วก็ปิดปุ่มเปิดปิดบ่าวตาเขียนว่าเปิดปิดอยู่ กดจิ้มค้างไว้แล้วก็ปล่อยครับ อ่า พี่น้องเห็นแสงขาวๆอันนี้คือหลอดไฟเด้อพี่น้องเด้ออ่ะไปที่เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่อง จิ้มไปที่หนึ่งปั๊บเรียบร้อยนะครับไปที่นี่เบิ่งความคมชัดของจอจอสีฟ้างามครับ เห็นชัดเจนนะครับไปที่นี่เปิด volume ครับระดับเสียงก็คือ volume บ่มีเสียงคอแคกคอแคกบ่มีนะครับตัวนี้หนืดดีนะครับอ่าบัดที่นี่กี่กดริมให้พี่น้องได้เบิ่งไล่เทละริมนะครับไล่เทละโตพี่น้องเบิ่งไปนำกันซ่าๆนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับริมขาวจั๊วนะครับริมแหน่นเด้อพี่น้องเด้อลำโพงออกทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับปกติใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะมาเบิ่งตัววงล้อนะครับวงล้อหมุนไปถ้าเราหมุนวงล้อปุ๊บตัวเลขมันจะสิหมุนนะครับเห็นบ่หมุนไปตามเราสามารถผมจะเช็คตัวเลขด้านแป้นตัวเลขนะครับศูนย์ครับเลขศูนย์ติดหนึ่ง สอง สาม ติดครับเห็นบ่ศูนย์ สี่ ห้าเห็นบ่หกติดครับเจ็ดอ่าแปดนะครับเก้าติดนะครับอ่าเครื่องหมายลบนะครับเครื่องหมายบวกเห็นบ่มันหมุนได้ปกติอันนี้คือใส่งานได้นะครับปุ่มใส่งานได้ปุ่มตัวเลขใส่งานได้บัดที่นี่บาตาจะพาพี่น้องมาเบิ่งจังหวะไทยและเสียงที่บาตาเฮ็ดไว้อ่าลงในเครื่องนะครับถ้าเปิดเครื่องมาแล้วถ้าเปิดความดังตามใจมักนะครับบ่แม่นตามใจแม่เอาเปิดไปแล้วนะครับบัดที่นี่กดคำว่าแบ่งนะครับกดแบ่ง แบ่งปั๊บนะครับแล้วกดเสียงที่หนึ่งกดเสียงที่หนึ่งครับเบิ่งเอาซูมไปใกล้ๆแน่บ่าวตาเอ้ยกดแบงครับกดแบงกดเสียงที่หนึ่งปั๊บนี่เห็นบ่เบิ่งน้ำกันจะซะยกกล้องขึ้นมาอีกหน่อยนึงพี่น้องได้เห็น นะครับบัดนี้กดที่เปิดเลนจังหวะเลยมองนี่เขียนว่าเปิดเลนจังหวะกดเลยครับ พวดเสียงกลองมาเลยกระเดื่องแน่นๆครับ อ่าบัดที่นี่มันจะมีแต่กลอง กระเดื่องออกมาให้เฮามากดริมฝั่งซ้ายนะครับอ่ากดริมฝั่งซ้ายเพื่อจับคอร์ดเบสนะครับ เบสมองนี่บ่าวตาก็เขียนว่าเบสอยู่นะครับแต่ว่าบ่ต้องไปแตะมันแล้วเฮากดริมเลยเลยครับ อย่างเช่นบาตากดกดคอร์ด G minor เบสออกมาเลยนะครับเมื่อกี้เขากดเสียงที่หนึ่งเสียงที่หนึ่งก็คือเสียงนี่พี่น้อง เป็นเสียง วาย ซี อันนี้บาตาตั้งฉายาเองนะครับ วาย ซี อี สี่ ห้า สาม บาตาแต่งเองเฮ็ดเฉพาะบาตาผู้เดียวนะครับ วาย ซี อี สี่ ห้า สาม อ่า อ่าบัดที่นี่เสียงที่สองเขาสามารถกดเสียงที่สองได้เลยเอากล้องซูมไปใกล้ๆครับเสียงที่สองครับ ผมกดคีย์บอร์ดอยู่นะครับเอาขออนุญาตลากโต๊ะพี่น้องเสียงดังอ่ะนั่งโต๊ะบัดที่นี่เอา เบิ่งไปน้ำกันซูมเข้าไปใกล้ๆเบิ่งฮอดพูดเลยครับ ความงามนะครับให้พี่น้องเห็นชัดเจนแบ่งเสียงที่หนึ่งเสียงที่สองเสียงที่สามเสียงที่สี่เขียนแบบบานๆเนี่ยพี่น้อง เอากระดาษเฮ้าเขียนใส่ปากกานี่แหละครับจ้างเมียเขียนครับตัวนี้เอาเสียงที่สอง ทีนี้เขามากดเสียงที่สามฟังนะครับ อันนี้คือจังหวะโบเลโรนะครับ เสียงที่สี่ หมายถึงว่าเฮาบ่มักสี่เสียงนี่เฮาสามารถไปกดที่คำว่าเสียงหม่องนี้ครับแล้วเฮาก็สามารถเบิ่งมันจะมีชื่อเสียงบอกอยู่หม่องนี้ครับหม่องหม่อง หม่องตัวคีย์บอร์ดมันจะเป็นเสียงโรงงานเดิมๆนะครับแล้วเราสามารถเอามาใส่แทนได้ในสี่เสียงนี้เอามาเล่นแทนได้นะครับแต่ว่าบาต้าคัดเลือกจากในเครื่องประมาณห้าหกร้อยเสียงบาต้าคัดเลือกแต่งเสียงมาให้มันม่วนแล้วเอามาลงไว้ในแบงค์นี่ครับเพื่อพี่น้องจะได้เอาบ่ไปเล่นง่ายยากๆเนาะเอาจะได้เล่นง่ายๆเอาอันนี้คือโบเลโรนะครับแบงค์หนึ่งโบเลโรเปิดเล่นจังหวะอ่าครับกดคอร์ดเบสครับ อ่าเล่นเสียงไหนก็กดได้เลยครับสี่เสียงนะครับเสียงที่หนึ่ง ย้ายไปเสียงที่สองครับ ย้ายไปเสียงที่สาม ย้ายไปเสียงที่สี่ครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันดีที่ว่าบาต้าแก้ไขจังหวะหมายถึงว่าเปิดเล่นจังหวะครับอ่าโซโล่กลองจับคอร์ดเบสโซโล่กลองกดทีเดียวพี่น้องบ่ต้องไปย่ำนะครับบ่ต้องไปย่ำกลองเด้อกดทีเดียวก็ได้ครับหนึ่งเห็นบ่บาต้ากดกลองทีเดียวนะครับ จังหวะบ่กระโดดครับอ่าเขาเขากดโซโล่กลองหรือว่าเขาจะกดสองเทียก็ได้หนึ่งสองจังหวะก็บ่กระโดดไปใส่บ่ไปบ่บ่เปลี่ยนจังหวะอื่นนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้พี่น้องเอาไปเล่นงานง่ายๆนะครับกดโซโล่กลองทีเดียวก็ได้ครับ เห็นบ่ ก็เป็นจังหวะเก่านะครับ อ่าบัดนี้เขาอยากเปลี่ยนจังหวะใหม่ให้เขามากดคำว่า blank เห็นบ่พี่น้อง blank กับ save อยู่นำกันเด้พี่น้องข้างใต้เป็น save ข้างเทิงเป็น blank มีหน้าที่อ่า ปุ่มเดียวเฮ็ดหน้าที่ไว้สองแบบนะครับไปกดที่ blank ครับ อ่ากดเลขสองข้างเทิงพี่พี่น้องมองนี่เขาเอิ้นแป้นเลขเด้อแป้นเลขกดเลขสองปั๊บนะครับ แล้วเขากดเสียงที่หนึ่งครับมันจะเป็น begin มาเป็นจังหวะ begin ประกอบด้วยสี่เสียงคือกันครับเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงสี่เขาสามารถกดเสียงได้เลยที่เขาเล่นนะครับ แต่ละจังหวะบ่าวตาอาจจะใส่เสียง คือกันหรือว่าบ่คือกันนะครับแล้วแต่นะครับ เสียงที่สาม เสียงที่สี่นะครับ อ่าเขาอยากจะเป็นจังหวะใหม่เขากดที่แบงค์หนึ่งครั้งกดเลขสามพี่ตรงแป้นครับเบิ้งนิ้ว ตาเบิ้งจอ ตาซ้ายเบิ้งจอตาขวาเบิ้งนิ้วบ่าวตาครับเอากดเสียงที่หนึ่ง เป็นลำวงนี่แบบที่นี่ ลำวงอย่างที่บอกพี่น้องไปนะครับพี่น้องกดโซโล่กลองทีเดียวก็ได้ครับนะครับไม่ต้องกดสองเทีย เห็นปะ อ่าหลายคนที่ใส่รุ่นนี้เพราะว่าตระกูล E หรือรุ่นไหนก็ตามต้องไปโซโล่กลองสองเทียเฮ็ดให้เฮ็ดเฮ็ดให้เฮาอ่าลงเจ้าของครับสับขาหลอกเจ้าของเล่นไปก็ลืมลืมงงงเฮ็ดให้เฮาเล่นสับสนงงนะครับเอาอันนี้บ่าวตาออกแบบให้พี่น้อง กดโซโล่กลองทีเดียวครับ เห็นบ่ อ่าเปลี่ยนเสียงได้เลยอ่าลองเล่นเสียงที่สามเบิ่ง อ่าเปลี่ยนเสียงที่สี่นะครับ กดเสียงที่สอง กดเสียงที่หนึ่งนะครับไล่มา บาตาที่ง่ายเล่นจังหวะไหมแบบบ่ต้องหยุดจังหวะคือจังหวะต่อเนื่องนะครับกดแบงเทียหนึ่งปั๊บกดเลขสี่พี่น้องกดเสียงที่หนึ่งนะครับ เป็นหมอลำมาแล้วบัดที่นี่หมอลำมาแล้ว หมอลำตัวนี้บาตาออกแบบให้เฮากดย้ำสองเทียหมายถึงว่าตอนนี้เฮาเล่นจังหวะหมอลำอยู่ เฮาโซโล่ไปอีกทีหนึ่งมันจะเป็นจังหวะอินเดียได้บัดนี้ อ๋อตัวนี้เป็นเป็นดิสโก้ตัวที่พี่น้องอ่าอินเดียมันชุดหนึ่งอ่าตัวนี้เป็นดิสโก้เห็นปะ มันจะได้ฮาวๆเวลาเฮาเล่นไปมันจะได้ฮาวๆบาวาตาออกแบบให้เป็นหมอลำคู่ดิสโก้เห็นปะ โซโล่กลอง เนี่ยแบบนี้เลยพี่น้อง สามารถกดโซโล่อีกหนึ่งครั้งมาเป็นหมอลำได้เลย สามารถกดเสียงพิณได้เลยครับ พี่น้องอยากจะเล่นจังหวะไหมพี่น้องกดแบงค์ทีหนึ่งปั๊บไปกดเลขหาพี่น้องกดเสียงที่หนึ่ง เป็นจังหวะสองไม้อันนี้เอาใจคนภาคกลางเนาะพี่น้องเอาจังเอาใจคนภาคกลางจังหวะไทยๆจังหวะสองไม้นะครับตัวนี้ก็กดโซโล่ทีเดียวครับ อ่าเปลี่ยนเสียง อ่า เสียงกีตาร์แตกนะครับ อ่า เปลี่ยนจังหวะไม่กดแบงครับกดเลขหกตรงแป้นนะครับกดเสียงที่หนึ่งไปที่หนึ่ง เป็นสามชาได้ไปที่นี่สามชาบาวตาก็ออกแบบมาให้พี่น้องเล่นคู่กับดิสโก้นะครับกดสามกดเทีหนึ่งเป็นสามชา กดโซโล่อีกทีหนึ่งเป็นดิสโก้ครับมันจะได้ฮาวๆเวลาเขาเล่น อ่ามันจะมันจะได้เสดิร์ดคือบ้านเขาเอิ่นนะครับบัดที่นี่เปลี่ยนจังอ่ะสมมติเขาเล่นอยู่เปลี่ยนจังหวะไม่กดที่แบงค์หนึ่งครั้ง กดเลขเจ็ดครับกดเสียงที่หนึ่ง เป็นลำพูไทยมาแล้วพี่น้อง อ่าเป็นลำพูไทยเราสามารถเล่นในเลยครับที่เสียงบาตาเซตไว้แล้วนะครับอ่ามาลองฟังเสียงเบิงเสียงพิณนะครับ เปลี่ยนเสียงใหม่นะครับเสียงที่สอง เสียงโหวตครับ อ่าเสียงที่หนึ่ง เป็นเสียงซ้อพี่น้องโอ้ยจับมือเดียวมือสั่นพี่น้อง อ้าวสงสัยหิวข้าวเอามาเบิ่งเสียงที่หนึ่งครับ เป็นเสียงออร์แกนครับ ถือไปบางเทีกล่องมันสั่นเด้อพี่น้องเด้อมือสั่นนะครับเอาไปกดแบงค์ต่อไปกดแบงค์ที่แปดกดแบงค์แล้วกดเลขแปดครับกดเสียงที่หนึ่งนะครับเปิดเล่นจังหวะครับตรงหม่องเขียนว่าเปิดเล่นจังหวะนะครับเป็นกล่องเงา หัวเสียงเบสบาตาใส่ให้มาหนักๆครับให้มันเดือดๆแน่อ่าฟังเสียงพิณครับ เปลี่ยนเสียงได้เลยครับเอาเสียงโหวต เอาเสียงซ้อใส่ เขาอยากจะเล่นต่อเนื่องโดยที่เขาไม่ต้องหยุดเครื่องเขาสามารถอยากไปเล่นสามชาหรือหมอลำเขากดได้เลยครับกดที่แบงค์นะครับแล้วไปกดเลขสี่นะครับกดเสียงที่หนึ่ง เป็นหมอลำมาเลยครับพี่น้องอ่า พี่น้องกดเห็นคำว่า อ่ามันจะมีหยุดนะครับพี่น้องกดที่ว่าหยุด อ่าบาตาใส่บาตาเสริมให้พี่น้องจะไปเล่นมวนๆจะได้ห่าวๆนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะบัดที่นี่บาตาแถมแถมให้ก็คือว่าไปกดที่เพลงเด้อเป็นที่เพลงปั๊บ พี่น้องกดไปที่กดที่เข้ามาเพลงแล้วโอ้ยมือสั่นพี่น้องไปกดที่เพลงแล้วก็พิมพ์ว่าศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็มาเปิดเล่นจังหวะตัวนี้ครับเปิดเล่นจังหวะปุ๊บอันนี้คือเพลงแถมให้ประมาณเกือบสามสิบเพลงยี่สิบกว่าปลายนะครับยี่สิบไปปลายเพลงอ่ะเป็นเพลงที่เขาแถมให้พี่น้องสามารถเอาไปเล่นน้ำก็ได้นะครับเป็นการฝึกหัดตามเพลงนะครับเขาก็ฟังแล้วเขาก็เล่นน้ำเด้อพี่น้องเด้ออ่ะฟังไปน้ำกันครับ อ่า เขาหยุดปุ๊บครับเขาเปลี่ยนเพลงใหม่เขาก็กดเครื่องหมายบวกหรือว่าเขาก็จำเอาก็ได้เพลงที่สี่สิบสอง อ่ากดเพลงสี่สิบสามกดเครื่องหมายบวกไล่ไปเรื่อยๆครับ อ่าไม่ห่างมาซะนี้หรือว่าเขาจะพิมพ์คำก็ได้ครับศูนย์ห้าอ่าหกอย่างสี่ อ่า สามารถปรับเพิ่มความเร็วลดคีย์ได้ด้วยพี่น้องเด้อคำว่าลดคีย์อ่ะไปกดที่ transpose อ่ะ อ่าลดคีย์กดที่ transpose แล้วก็กดลบครับเห็นบ่ มันต่ำลงได้มันสูงได้ เห็นบ่มันจะมีอยู่ศูนย์ สองบวกสามบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์ศูนย์คือค่ามาตรฐานหรือว่านักร้องที่เพิ่นเอามาลองนำเพิ่นคีย์ต่ำคีย์สูงบ่บ่ซ้ำกันเขาสามารถปรับอ่าปรับคีย์ลดได้นะครับปรับปรับเพิ่มปรับคีย์นะครับเอาง่ายๆบัดนี้เรามาฟังเพิ่มความเร็วกดที่เพิ่มความเร็วปั๊บมันจะเห็น tempo นะครับความเร็วที่หนึ่งร้อยสามสิบสามเขาสามารถปรับเร็ว เห็นปะหรือว่าปรับซ่าก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออ้าวหิวข้าวแล้วหอมกับข้าวแม่กลัวเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ต้มปลาเด้อพี่น้องมากินต้มปลานำกันคลิปนี้ก็สิขอไปซ้ำนี้เนาะฝากพี่น้องเนี่ยเด้อนะครับ อ่าหากผู้ใดสนใจมาเบิ่งนะครับอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับถนนเทพรักษ์หรือว่าสิเข้ามาทางถนนบางนาตราดกมที่สิบหกขาเข้ากรุงเทพนะครับโทรมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อช่วงสงกรานต์อาจจะบ่ได้อยู่บ้านนะครับอาจจะได้กลับโคราชนะครับไปส่งผู้เฒ่าผู้เฒ่ามาหาผู้เฒ่าเงินมาฝากครับเอา ฝากไว้ครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม เอาคลิปนี้ก็สิขอไปแล้วครับเอาก่อนสิไปปิดเครื่องจังหน่อยก่อน ไปที่คำว่าระดับเสียงหมุนเข็มทั่วนาฬิกาปั๊บกดคำว่าเปิดปิดจิ้มไว้แล้วก็ปล่อยอ่ะ ประมาณนี้พี่น้องสวัสดีครับ